เล่นของอ่ะเป็นเล่นของแขกอ่ะ เขาบอกว่าไงผมรู้ไหมเขาบอกเขาชอบแนวมนต์ดำมุสลิมเขาเล่าให้ฟัง คือมันไม่ปราณีใครเขาว่าอย่างนั้นนะผมก็ไม่รู้ยังไงเขานะ แล้วเขาก็อ่านไอ้ตำราสามภาษาเป็นภาษาไทยภาษามุสลิมแล้วก็ภาษาไทยภาษามุสลิมแล้วก็ภาษาแขก ผมก็นั่งฟังเขาอะแต่ผมก็ไม่เข้าใจเขาหรอก เขาเรียนตั้งแต่สมัยอยู่นู่นน่ะผมเห็นน่ะเขาเขียนเป็นหนังสือมาเขียนมาเขาอ่านของเขามันเป็นต้นๆเรื่องเสาๆอะไรไม่รู้ของเขาผมก็ไม่ได้ใส่ใจผมไม่ได้เข้าอิสลามโดยตรง แล้วไม่ได้ใส่ใจเรื่องอิสลามแต่เพื่อนผมอะเล่นของอิสลาม ตอนหลังอะเพื่อนคนเนี้ย รู้สึกหลุดๆยังไงผมบอกไม่ถูก ช่วงหลังๆอะ หลุดๆแต่เขาคิดค่าไอ้นี่นะค่าช่วยคนครั้งละแสนนะ เดือนละแสน เดือนละแสนผ่อนจ่ายได้ ผมก็ถามว่าพี่ จะคิดเท่าไหร่บอกคิด1.2 ล้านเองโอ้โหปีหนึ่งผมก็นั่งคิดในใจ นี่ขนาดช่วยๆนะช่วย